สามกับสี่ นี่เลขวิ่งของ อันนี้มันเป็นของ ซองละแสนบาทในบนแล้วเนี่ย ซองละแสนไม่เกี่ยวกับล่าง บน เจ็ดกับสี่ อืม
อืม
งวดก้อนหนึ่งกับห้า
ค่ะ
ไม่เกี่ยวกับล่าง
ค่ะ
ออกหนึ่งห้าเก้า
ค่ะ
บนอย่างเดียวแมันบ่ค่ะปู
กับว่า อ่า
อืม
เพราะฝันงวดก้อนกับฝันว่าปู่ดำมันดังอยู่หน้ารถ
ค่ะ
ก็บอกว่ากูอยากกินเอ็มร้อยห้าสิบ
โอ้ ค่ะ
วานนี่ ข้าเจ้าก็ไปนั่งมาเก้าสองแล้วก็ไม่ออกอ่ะ
ค่ะ
ค่ะ
วานนี่มันก็ออกเก้าสองใจเครื่องเดียวบานมันเข้าฝันอย่างว่า
ครับผม
จะมันมันปึกมันหนาครับ เอ็มร้อยห้าสิบมันก็คิดบ่ออก ผู้ใดที่ไปคือบอกว่าเอ็มร้อยห้าสิบเก้า
ครับปู อ่า
เออเอ็มร้อยห้าสิบกูก็เป็นผู้เฒ่าเด้
โอ
ครับปู
มันคิด้บ่ออกบ่แต่ปึกก็สั่น
ค่ะ
ครับ
มันว่า
ค่ะ
มาว่าให้ปูนะโอ้
<laughs> ค่ะ
ครับผม
ยไปที่ไปว่านี่
ครับ
คิดว่าจะเป็นเรื่องห้าเก้าเนาะ
ครับ
บ้านนี้ ก็บอกว่ากูบ่กินแล้วเอ็มร้อยห้าสิบกูเศร้าอยากแล้วมันปึกกูสั่น
ค่ะ
บ้านนี้กูสิกินต้มไก่คันบ่กินต้มไก่ก็เอาหนึ่งมาให้กูหนึ่งไก่มาเอาไปส่งกูอยู่ห่มบกลูกหลานกูมันหลาย
ครับ
ค่ะ
หามาให้กูเด้อไก่สามตัว เว้าจังสิ
ค่ะ ค่ะ
ครับปู
บ้านนี้ มันก็ ปรากฏมามันก็ได้จังซี่
ครับ
อืม
ไอ้นี่เลขเลข
อันนี้เลขของเจนางวิ่งเก้า
ปู
กับสาม
ปูอันนี้เลขมิถิมาของปูมันมาครับ
นั่นมีที่มาบ้านมานี่
อ่า ครับผม
มันสิหาได้บ่
ครับ
กูสิให้หกตัว
ครับ โอ
หาได้บ่นี่
้ ครับนี่คือหกตัวรางวัลที่หนึ่งเลยบอกปู
รางวัลที่หนึ่งเลย
โอ
ครับผม้ เอาปูเดี๋ยวเลขมิถิมาปูเนาะครับปูให้เด่นเก้ากับสามบอกปู
อ่าอ่า
เก้าสามกับห้าสาม
เก้าสามห้าสาม
โอ้เลขกันในที่ปูนี่ครับผม แล้วก็ เก้าสามเก้าเจ็ดห้าสามสี่สองนี่
อ่าอันนี้มันถือเขาถือมาสี่งวดแล้วนี่
อ่าครับปู
แต่ว่าเขาหาลอตเตอรี่ที่หนึ่งบ่ได้เขาเล่นแต่เลขทักหลัง
ครับหกตัวเลยบ่ปู
นะ
บอกหกตัวเลยบอกค่ะ
รางวัลที่หนึ่งเลยถือสามเออรางวัลที่หนึ่ง
รางวัลที่หนึ่งเลย โอ้ครับผม
บอกโยมหาโยมมันบ่ได้
ครับปู
ค่ะ
ครับ
คือว่าเขาไปซื้อน้ำมังกรฟ้าค่ะ
นะ
คือว่าเขาไปซื้อน้ำมังกรฟ้าเจ้าค่ะ
ต่อ
โอ้ยบ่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 
ครับปู
ค่ะ
มันมันหาบ่ได้ดอกบ้านนี้เลขสายวิ่ง วิ่งบนอย่างเดียวซองละแสนมาเจ็ดกับสี่
ครับ
อันเป็นรักใดค่ะ
บ่บอกลัก
บอกค่ะแต่ว่าค่ะ
งวด
มีคนให้หนูมากคือกันค่ะ
อ่า
เจ็ดกับสี่
อ่า
วิ่งบนอย่างเดียวหลักสิบค่ะมาหนึ่งตัวค่ะ
บนอย่างเดียวอ่าอ่านี่บนอย่างเดียวอ่าอ่า
ค่ะ
บนอย่างเดียวงวดก่อนกับวิ่งบนอย่างเดียวหนึ่งกับห้าซองละแสน
โอ้ค่ะ แต่ว่า ค่ะ แต่ว่างวดก่อนนั้นเขาให้เขาเจ้าให้ห้ากับเจ็ดค่ะ ของหนูค่ะ
โอ้ยหมดเดียวกันกันว่าสั่น
ค่ะ ให้ห้ากับเจ็ดแต่ห้ามาห้ามาค่ะ
เออ เออ
บาทนี้งวดนี้ให้เจ็ดกับสี่คือกันค่ะ
เป็ดกับสี่เพิ่มเข้าไป
ค่ะ เป็นหลักสิบเลยค่ะ เพิ่นเน้นมาให้เลยคือหลักหลักสิบค่ะ
เพิ่มเพิ่มเข้าไป
ค่ะ
เพิ่มสองแล้วค่ะ
ค่ะ
งวดก้อนห้ากับหนึ่ง
ค่ะ
ออกหนึ่งห้าเก้านั่นเห็นบ่
อ๋อค่ะ
ครับปู
แม่นค่ะ
เลขวิ่งเจนางกระตรงกับปูนะครับเก้ากับสาม
เก้ากับสามถ้าประกบคู่มามันมีเท่านี้
ครับผม ครับ
เบิ่งเอาเด้อค่ะแนวทางของปู่ห้าเจ็ดแปดเนาะค่ะ
แล้วก็เชียงใหม่เนี่ยปูเลขเลขซ่องหาหมื่นบ่ครับผม
เชียงใหม่เชียงใหม่ เออเชียงใหม่สองหาหมื่น
ครับเพิ่นให้มาสามกับสี่
มาสามกับสี่
ครับผมอืม
อันนี้สายวิ่งเขามันไปบนไปล่างอันนี้
ครับเลขวิ่งสายเชียงใหม่เลขซ่องครับผม
เออสายเชียงใหม่ งวดก้อนกับให้มาสองกับสามนี่
ครับปู
มันกลับไปสอง
ครับ
บานนี้ให้สามกับสี่เลขที่มันส้นกันอยู่เนี่ยนี่ส้นตัวนี้
ครับปู
ส้นตัวนี้
ครับผม
แล้วก็
แล้วก็
ส้นตัวนี้ส้นตัวนี้
ครับ เลขมีที่มาน้ำปู
เนี่ยมีที่บ้างงวดก้อนมันประกบคู่มาให้ลักหาเป็นลักสิบ
ครับผม
ห้าหนึ่งห้าสองเขาก็บอกว่าเลขประกบคู่มาวันที่สิบเจ็ดมันออกมาตรงมืออย่าไปแน่นอนบ่ไปเชื่อมันข้างหลายว่าแน่นอน
ครับ
ค่ะ
ประกบมาลักหาเขาอยู่ลักสิบ
ครับ
สองก็อยู่ในตังหลักหน่วยแต่ว่าประกบมามันบ่มีเก้า
ครับปู
ค่ะ
สองกับห้าเก้ามันบ่มีมีแต่หลักหา
ครับ
ค่ะ
บ้านนี้กบมาเขาก็บอกว่าถ้าจะวิ่งบ้านนี้เขาก็บอกว่างวดก่อนเนี่ยหนึ่งบนสองล่าง
ค่ะ
ครับ
งวดนี้ถ้าจะวิ่งให้วิ่งสามบน
ครับผม
ค่ะ
เก้าตาราง
ครับ
ค่ะ
อ่างวดนี้
วิ่งสามบนเก้าล่าง
อ่า
ละปูครับละเลขหกหกตัวนี้ได้มาตรใสครับปู
อันนี้มีหมองมาอยู่มีหมองมาอยู่ถือมาสี่งวดแล้ว
รางวัลที่หนึ่งนี่ครับ ครับ
อ๋อ ได้หกตัวเลยบ่ค่ะ
อืม
มานั่งอยู่ทะเบียนรถนี่มันยั่งหยังยั่งเก้าหนึ่งเก้าสองไปแล้ว
ครับผม ครับ
ปู่ดำกับมานั่งอยู่หมองเก้านี่ละ
โอ้ครับปู
เอามาจมบุ้มบุ้มว่าปูปึก
ครับผม
ปึกตัวไม่จะไปตีออกมันว่าเลยอันเอ็มร้อยห้าสิบก็ว่าเอ็มร้อยห้าสิบเนาะ
ครับปู
เออมันบ่เบิ่งบอกกูเป็นผู้เฒ่าว่านั่น
ครับผม
ออกมาหนึ่งห้าเก้าบ่มีความสิว่า
โอ้ครับ
วันนี้ก็ฟังดีๆ กูเป็นผู้เฒ่าคือเขาละคนเก่าน่ะละผู้ชาย
ครับ
บ้านนี้กูอยากกินต้มไก่สามตัวบ่ต้มกันหนึ่งเอาไปส่งกูอยู่ห้องบัวพุ่น
ครับผม
มันบอกจังที่
ครับ
มันก็เลยมาบอกว่าถ้าเลขสามตัวมันมามันจะเป็นแบบนี้เลขสามตัวผู้ชายเป็นห้าไก่มันก็เก้าอยู่แล้วผู้เฒ่าก็เก้าอยู่แล้วผู้ชายนำหาไก่สามตัวนี่
ครับ
ถ้ามันไปนะ
ครับผม
อา
จะค่ะ
ครับ
เข้ากับเลขเลย
มันจะหาซื้อได้บ่ล่ะเจ้าค่ะ
มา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 ได้
ค่ะมันเต็มเนาะ
อืม
อัน
เลขเลขมัน
ซื้อเด้อ บ่ได้นำแม่เกดเด้อ
คือห้อยมาไล่ปูเฮ็ดให้เบิ่งงวดก่อนเห็นบ่ลงเก้าสองเห็นบ่
ค่ะ
บ้านนี้บ้านนี้ห้อยมาไล่แปดแปดศูนย์หนึ่งห้าเก้านี่
อันนี้สูตรยังก่อนครับปู
ตัวเด่นตัวเด่นมัน
สูตรยังก่อนครับปูนี่ครับ
บ้านนี้
สูตรยังก่อนครับ
สูตรลอยมาไล่
นี่ละนี่ละ
สูตรลอยมาไล่บ่ปู
แล้วห้อยมาไล่
ครับผม
บ้านนี้ก็ก็กับแปดหนึ่งเก้า
ครับ
แปดหนึ่งเก้าศูนย์หกแปดสี่ได้หกได้เก้าได้ศูนย์ได้เก้าได้ศูนย์ได้ห้าได้เก้าได้เก้าได้ห้าได้สี่ได้แปดเป็นสองเป็นเก้าออกบ่เก้าสอง
ครับผม
ค่ะ เบิ่งเอาเด้อค่ะ
โอ
ค่ะโอ้
้
สูตร
ครับ
บานนี้คันมันไปมี
ของปู่เนาะค่ะ สูตรมาลัย
สูตรลอยมาไล่
ตัวเดียว
ครับ คือตัวเดียว
ค่ะ
ครับ สูตรลอยมาไล่ครับงวดที่ผ่านมาสองเก้าครับ
งวด
งวดนี้เก้าสาม
เออตัวเด่นละเก้าสาม
ครับปูมันหาซื้อบ่ได้ดิปู
<laughs> จะว่ามันจะไปซื้อไสละบาทนี่
ครับผม ครับ อื
<laughs> นี่คือหอยมาไล่
ม ครับ
อืม
ปูฟันให้สามตัวนี่เลยเนาะปูเนาะปู
บาทนี้
ครับ อันนี้ซ่องละแสนครับผม เลขวิ่งซ่องละแสน บนอย่างเดียว เจ็ดกับสี่ครับ สายวิ่งเด้อครับผม
ออก
เลขมีที่มาปู
หกแปดหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสอง
ครับ
แต่ว่าปู่แถมให้สองเนาะค่ะ
สามสี่ ห้าหกเจ็ดนั่นเห็นบ่เอ็มร้อยห้าสิบอยู่ไสล่ะคือบ่มีเข่ากากบาทพลาดเลยบ่มีเอ็มร้อยห้าสิบตรงกัน
ค่ะ
ครับ
บ่ออกออกหยังบ่นี่นั่นเห็นบ่
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ค่ะ
สูตรนี่
ค่ะ
อ่าปูเลขปูสี่ศูนย์ห้าศูนย์ก็ตัดแล้ววังหันบัดนี้เลขปูสี่ศูนย์ตัดออกเหลือคู่เดียว
ค่ะ
ครับผม
เหลือยังเลขปูสี่ศูนย์
เหลือยังค่ะบัดนี้
เหลือตัวเดียวนี่เหลือตัวนี้
ค่ะ เก้าสามบ่ค่ะอ๋อ
อ่า มันตรงกันละบัดนี้เห็นบ่งวดก้อนเนี่ยเก้าสองห้อยมาไล่ปูมันตรงกับเลขปูสี่ศูนย์เห็นบ่
ค่ะ ค่ะ
ครับ
มันก็เลยออกเก้าสองนี่มันออกตรงกันมันมาออกเบื้องบัดนี้ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้าหกนั่นเก้าสี่ไปแล้ว มานี่ห้าสองก็ไปแล้วคันไปคือ
ครับ ครับ ห้าสาม
ห้าสาม
มานี่ห้าสองไปแล้วคันไปคันมันเป็นก็
โอ้
เก้าได้บาทนี่เก้าสี่ไปแล้วคันไปก็คือ
ค่ะ
มันที่มีอยู่ เก้าสาม
ครับปู
ค่ะ
แล้วก็สี่สอง ห้าสาม
เก้าหาได้บ่ปูเก้าหาได้บ่
เก้าห้าดิ
ครับ
เก้าห้ามันออกไปแล้วเพื่อจะว่าเป็นเป็นบ้าอยู่แล้ว
ครับผม <laughs>
เออนี่นี่มันมีเท่านี้นี่
ครับ
ค่ะ
ที่มันเรียนๆได้นี่
ครับเก้าสามสี่สองหาสาม
ค่ะ
อ่า
ครับ
แล้วก็เขาเยอะในนี่คือเก้านี่
อ่ากับเขาในชุดนี้ครับผมเอาท่านผู้ชมครับ เลขซ่องละแสนเด้อครับของปูหาเจ็ดแปดครับบนสายวิ่งครับเจ็ดกับสี่ ปูเพิ่มมาอีกตัวหนึ่งสองครับและก็เลขมีที่มาของปูครับผมครับสายวิ่งเก้ากับสามครับชนกับเลขวิ่งของเจนางเพิ่นเด้อครับผมเก้ากับสามปูวาสามมาบนเก้าจะมาล่าง จับคู่เก้าสามหาสามครับ และปูให้สี่คู่ติดมานำครับผมเก้าสามเก้าเจ็ดห้าสามสี่สองเก้าสามก็ตรงกันแล้วครับท่านผู้ชมพี่น้องครับก็จะมีเก้าเจ็ดกับสี่สองครับและหวยซ่องเชียงใหม่เด้อครับผมซ่องละหาหมื่น
คันเฮ็ดตามเฮ็ดตามสูตรบวกลบคูณหารมาสิเด่นให้บาดนี้สิวงกลมให้
ครับ วิ่งสามกับสี่ ครับ
งวดก่อนกับไปตัวนี้บาดนี้ผู้ที่วงกลมให้
ครับ
อืม ปูวงกลมให้แล้วนะคะท่านผู้ชม
ครับ และกะ
แคปหน้าจอไว้ถ้าเบิ่งเลยเนาะค่ะ
หกตัวรางวัลที่หนึ่งครับพี่น้อง
หาเลย
หาเลยปูว่าครับถ้าได้หกตัวนี้ครับมีสิทธิ์รางวัลที่หนึ่งนะครับผม หาหกสี่เจ็ดสี่สองเก้าหนึ่งครับและสามตัวปูฟันให้ ครับปูฟันให้ครับผม หางเดียวเท่านั้น
เก้าเก้าหนึ่งก็หาไว้แน่ลอตเตอรี่ล่างน่ะ
ครับ
ค่ะ
หาหา
คือสิคือสิบ่กันดอกจิ
หาเก้าสามนะปูเนาะ
ค่ะ
ครับปู ครับเอาท่านผู้ชมครับแคปเอาเด้อ
ค่ะสำหรับคลิปนี้แม่หมูก็ฝากไว้มีเพียงแค่นี้เนาะค่ะให้ท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งเพื่อเป็นแนวทางเด้อค่ะทางช่องแม่หมูก็ได้นำเสนอตัวเลขเป็นเพียงแนวทางแค่นั้นเนาะค่ะปู่เพิ่นก็ได้แบ่งปันตัวเลขเป็นเพียงแนวทางคือกันค่ะสำหรับตัวเลขสิเข้าสิหลุดนั่นก็บ่ว่ากันเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้แม่หมูก็ ขอขอบพระคุณเด้อค่ะสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่รับชมคลิปแม่หมูเนาะค่ะ ค่ะให้ท่านผู้ชมลำลำรวยๆเด้อค่ะถูกหวยรวยไปด้วยกันในวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนาะค่ะเนาะ อย่าเจ็บอย่าจนเด้อค่ะ ค่ะพบพ้อกันในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้แม่หมูก็สวัสดีค่ะ